กราบสวัสดีครอบครัวเกษตรรับทราบทุกท่านครับผมและวันนี้เรามาอยู่ที่สวนทุเรียนของน้องก้องอีกเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับน้องก้องจะขอมาพูดถึงเรื่องใบอ่อนกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับผมเพราะว่าน้องก้องเชื่อว่าหลายท่านในณที่นี้นะครับที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับกำลังประสบพบเจอกับปัญหาใบอ่อนที่แตกออกมาแบบอลังการมาลุมเล้าอยู่ใช่ไหมนะครับผมและก็กลัวว่าใบอ่อนชุดนั้นเนี่ยจะทำอันตรายต่อลูกทุเรียนของเราหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นทำให้ลูกทุเรียนของเราหลุดร่วงหรือบิดเบี้ยวได้นะครับผมหลายคนเนี่ยก็กังวลในส่วนนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับผมแต่ว่ากลับกันเลยนะครับที่สวนของน้องก้องเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นเลยเพราะว่า ไม่มีใบอ่อนแตกออกมาให้เห็นเลยนะครับผมตามจริงก็เห็นแหละครับผมแต่ว่ามันแตกออกมานิดเดียวพอนะครับมาดูกันนะฮะ เนี่ยมันแตกออกมานิดๆหน่อยๆนะครับแตกออกมาแบบไม่อลังการนะครับผมแตกออกมาไม่เยอะแตกออกมาไม่อลังการแตกออกมาพอเป็นพิธีการนะครับผมอ่ะ ให้ดูเลยนะครับผม นะครับมีสูตรอยู่นะครับผมและผมก็ต้องขอบอกว่าแปลงนี้นะครับผมสวนทุเรียนแปลงนี้เนี่ยได้รับน้ำฝนมาแล้วห้ารอบด้วยกันโอ้โหนะครับฝนตกลงในแปลงนี้ห้าครั้งแล้วนะครับผมแต่ว่าใบอ่อนก็ ยังไม่อลังการเลยครับแตกออกมาเป็นพิธีเนาะเดี๋ยวผมให้ดูทุกต้นเลยนะครับอ่า ครับ ไปกันต่อครับผม อ่าอ่าต้นนี้แตกหน่อยนะครับให้เห็นชัดหน่อยนะครับ อ่าท่านผู้ชมดูต้นนี้ครับผมนี่ครับแตกออกมามากสุดก็ประมาณนี้แหละครับผมมันไม่ค่อยเยอะไปกว่านี้หรอกครับ ท่านผู้ชมดูครับ แตกออกมาแบบกระปิดกระปอยมากครับผมแตกออกมาแบบเล็กๆน้อยๆมากครับผมแบบดูเหมือนแบบไม่น่ากลัวไม่ได้มีความน่ากังวลอะไรเลยใช่ไหมครับผมอ่าผมมีสูตรอยู่นะครับว่าทำอย่างไรให้ใบอ่อนที่แบบว่าแตกออกมาน้อยเนี่ยต้องทำอย่างไรเนาะอ่าเดี๋ยวผมมาบอกแน่นอนนะครับ อ่าดูนะครับผม ซึ่งมันแตกออกมาแล้วผมก็ใช้สูตรบล็อกใบบล็อกมันอีกนะครับผมมันยิ่งเล็กลงมาอีกนะครับผมอ่ะเล็กยังไงลองเปรียบเทียบดูครับใบเก่ากับใบใหม่นี่ครับผมอ่ะดูขนาดใบเก่ากับใบใหม่นะครับผมและไอ้ใบใหม่เนี่ยมันก็กลางเตรียมจะแก่แล้วนะครับผมอ่ะดู ขนาดมันเปลี่ยนแปลงกันเยอะนะครับ อ่ะและผมก็อยากให้ทุกท่านดูตรงนี้สักนิดหนึ่งครับผมแล้วก็ลองคิดตามผมดูว่าถ้าใบอ่อนของทุกท่านเนี่ยแตกออกมาแค่นี้เองนะครับผมมันจะส่งผลกระทบต่อลูกทุเรียนของเราให้หลุดร่วงหรือเบิดเบี้ยวหรือเปล่าครับผม ก็ไม่ใช่ไหมล่ะครับผมแตกออกมาแค่นี้มันจะส่งผลกระทบอะไรต่อลูกทุเรียนของเราได้นะครับมันแตกออกมาแค่กระปิดกระปอยเองนะครับผมซึ่งถูกครับตอนนี้ลูกทุเรียนที่สวนของผมเนี่ยเจริญเติบโตเป็นปกติดีนะครับลูกไม่ร่วงเนาะอ่า ไม่ร่วงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ใช่นะครับมันก็มีร่วงบ้างเป็นปกติเป็นธรรมชาติเนาะแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นไอ้ที่เยอะเนี่ยมันเหลืออยู่บนต้นเยอะกว่านะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูดีกว่าเนาะอ่ะ ก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาชมสวนทั้งสองด้านเลยนะครับทั้งด้านหลังเอ้ยด้านหน้านะครับผมที่อายุประมาณ ห้าถึงหก ปีนะครับผมแล้วก็ด้านหลังซึ่งเป็นตรงนี้นะครับที่ผมยืนอยู่นะครับอายุประมาณ สิบถึงสิบสอง ปีนะครับผมว่าลูกทุเรียนเนี่ยเติบโตเป็นปกติดีหรือเปล่าลูกเต็มต้นอยู่หรือเปล่านะครับผมและใบอ่อนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมพร้อมกับวิธีการจัดการที่ผมจัดการในตอนนี้นะครับผมว่า ใบอ่อนเนี่ยต้องจัดการยังไงบ้างให้แก่เร็วนะครับหรือว่าย้อนกลับไปอีกนะครับผมต้องทำยังไงบ้างไม่ให้ใบอ่อนแตกออกมาเยอะอ่า แล้วก็วิธีการบำรุงลูกด้วยนะครับ ว่าบำรุงยังไงให้ลูกเจริญเติบโตเป็นปกติดี โดยที่ไม่ใบอ่อนเนี่ยไม่ได้แตกออกมาเยอะนะครับผมอ่ะ แบบนี้เลยนะครับผม ตึมตึมแบบนี้เลยนะครับ ใบอ่อนไม่มีความอลังการอะไรเลยนะครับผม อ่ะ นี่ครับมาดูกันครับใบอ่อน ดูให้มันชัดๆไปเลยนะครับผมก่อนที่ผมจะเข้าสู่เนื้อหานะฮะอ่านี่ครับ แตกออกมามันก็แตกออกมาประมาณนี้ครับแล้วมันก็กลางหมดแล้วเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวจะแก่แล้วนะครับผมเดี๋ยวความน่ากลัวคือแบบไม่มีอะไรกับเขาเลยนะครับ ฝนตกมาห้าครั้งแล้วนะครับเหมือนที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ ฝนตกลงมาแปลงนี้ห้าครั้งแล้วแต่ความอลังการแบบว่าไม่มีเลยนะครับของใบอ่อน นี่ครับผม กลางหมดแล้วนะครับไม่มีอะไรน่ากลัวเลยนะครับผมอ่ะดูนี่ครับ อืม มันจะเอาอะไรไปน่ากลัวแล้วครับผมมันก็กลางหมดแล้วนะครับ <laughs> แตกออกมาก็แตกออกมาเล็กๆน้อยๆนะครับ ชิลๆสบายๆนะครับทำสวนทุเรียนเนาะอ่ะ มานะครับก่อนที่ผมจะพาทุกท่านเข้าชมสวนนะครับผมต้องขอบอกนะตอนนี้ก่อนนะครับว่าสวนของผมเนี่ยไม่ได้เรียกว่าสวนสวยนะครับแต่ว่าสวนของผมเนี่ยเรียกได้เต็มปากเลยว่าเป็นสวนที่ลดต้นทุนนะครับผมต้นไม่เป็นโรคมีลูกขายทุกต้นดอกออกทุกต้นมีลูกทุกต้นนะครับและลูกที่ออกไปนั้นนะครับผมที่จะไม่ว่าจะเป็นการขายออกหรือส่งออกนะครับผมก็มีคุณภาพที่ดีทุกต้นนะครับผมอ่ะแล้วก็ตัดลูกออกมาแล้วต้นไม่โทรมนะครับผมถ้าท่านไหนสนใจอยากจะมาดูที่สวนอยากจะมาศึกษาอยากจะมาปรึกษาอะไรที่สวนก็ยินดีต้อนรับเลยนะครับผมให้มาเดินชมสวนได้นะครับเอ่อดูลูกดูใบอะไรได้หมดเลยเนาะก็มีอะไรสงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามได้โดยตรงเลยนะครับผมแต่คลิปนี้ผมจะบอกให้ได้เยอะที่สุดนะครับว่าผมเนี่ยทำอะไรบ้างกับสวนนี้เนาะให้ใบอ่อนแตกออกมาไม่เยอะนะครับผมแล้วก็แตกออกมาเนี่ยบล็อกใบได้อยู่นะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับถ้าท่านไหนกำลังประสบพบเจอกับใบอ่อนที่แตกออกมาแบบอลังการแตกออกมาแบบเฮ้ยจะเอาอยู่หรือวะเฮ้ยแตกแตกออกมาอะไรขนาดนี้ผมก็มีสูตรบอกอีกเช่นกันนะครับผมอ่ะ แล้วก็วิธีการจัดการวิธีการบำรุงเนี่ยคืออะไรบ้างผมก็บอกเหมือนเดิมครับผมอ่ะแต่ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะพาเอ้ย ไม่ <laughs> ใช่เราเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปรับชมสวนที่อยู่บริเวณข้างหน้านะครับผมห้าปีถึงหกปีนะครับผมไปกันเลยครับผมไปครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันที่ต้นทุเรียนอายุห้าปีถึงหกปีนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลูกแบบนี้นะครับหรือว่าใบแบบนั้นข้างนอกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเรามาเริ่มในส่วนของลูกกันบ้างดีกว่านะครับผมอ่ะลูกก็ยังเหมือนเดิมครับเต็มต้นอยู่แบบนี้นะครับผมเต็มต้นเจริญเติบโตเป็นปกติดีเหมือนเดิมนะครับผมไม่มีหลุดร่วงเลยนะจ๊ะเอามา มาดูในส่วนของใบกันบ้างดีกว่านะครับ ใบก็เหมือนเดิมครับไม่ได้เห็นความอลังการของใบอ่อนเลยนะครับผม โหอันนี้เหมือนกันนะครับส่วนนี้เป็นส่วนที่โดนฝนมาแล้วห้าครั้งเหมือนกันนะครับผมอ่า ดีเลยครับลูกโตเร็วนะครับผมแต่ว่าใบอ่อนไม่โตตามเท่านั้นเองนะฮะ <laughs> นี่ครับ มีออกมาบ้างให้เห็นนะครับ ให้เห็นแบบน่ารักน่ารักเหมือนคนถ่ายนะครับเหมือนน้องกล้องเลยครับผมน่ารักแบบนี้นะครับ อันนี้ครับ โห ความอลังการไม่มีเลยนะฮะใบอ่อนเนี่ยอะไรเนี่ยนะฮะ นี่ครับอ้าวตัวนี้แตกครับท่านผู้ชมโอ้ แต่แตกนิดเดียวเองนะครับ <laughs> โอ้นี่ครับผมโดนฝนมาแล้วห้ารอบครับแต่แบบแตกแบบแบบนี้แค่นี้เองครับ นี่ครับแตกออกมาก็โดนบล็อกอยู่หมดแล้วครับโครงสร้างใบเล็กหมดแล้วนะครับผม โอ้ยนะครับอดอดใจเราอีกนิดนึงครับผมจะบอกวิธีการจัดการและว่าทำยังไงไม่ให้ใบอ่อนแตกออกมาเยอะแบบนี้นะครับแล้วลูกเจริญเติบโตเป็นปกติดีนะครับผมอ่ะนี่ ขอลงนิดนึงอ่านี่ครับ นี่ครับผม อลังการไม่มีเลยนะครับความอลังการของใบอ่อนไม่มีเลยนะครับอ่ะดู แตกออกมาก็เอาอยู่หมดแล้วครับนี่ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาภายในคลิปวิดีโอนี้กันเลยดีกว่านะครับผมแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาเอ่อหรือว่าสูตรของการบล็อกใบนะครับไม่ว่าจะเป็นบล็อกใบอ่อนที่ออกมาน้อยหรือบล็อกใบอ่อนที่ออกมาเยอะนะครับเดี๋ยวผมบอกแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ผมขอบอกสูตรบำรุงลูกของผมก่อนนะครับว่าบำรุงลูกยังไงให้ลูกเนี่ยมีการเจริญเติบโตเป็นปกติดีลูกไม่หลุดร่วงลูกอยู่เต็มต้นแบบนี้นะครับผมอ่ะโดยที่ไม่ส่งผลกระทบให้ใบอ่อนของเรานั้นเนี่ยแตกออกมาแบบอลังการจนมันทำให้ส่งผลกระทบต่อลูกทุเรียนของเรานะครับผมอ่ะ ยังไงบ้างเนาะ เริ่มแรกเลยนะครับผมผมจะใช้สูตรบำรุงทางลูกนะครับโดยใช้ตัวชุดสามเกลือนั่นเองนะครับ ชุดสามเกลือของเกษตรรับทราบนะครับใส่ครบทุกตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมโบรอนจุลธาตุอาหารพืชผงทั้งสามชนิดนะครับสาหร่ายอะมิโนโพแทสเซียมฮิวเมตใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องถอดอะไรเลยนะครับตัวชุดสามเกลือนะครับอ่ะ หนึ่งและชุดสามเกลือนะครับสองคือตัวปุ๋ยน้ำห้ายี่ห้าสามสิบนะครับตัวปุ๋ยน้ำห้ายี่ห้าสามสิบเนี่ยผมจะขอบอกเลยว่ามันจะเป็นตัวที่ควบคุมใบอ่อนของเราเนี่ยไม่ให้แตกออกมาเยอะเนาะอ่ะยกตัวอย่างเช่น เมื่อใบอ่อนนั้นเนี่ยนะครับผมอยู่ในช่วงที่เหมาะสมแก่การแตกและอยู่ในช่วงที่เหมาะสมแก่การแตกใบอ่อนแล้วนะครับ แล้วก็ใบอ่อนก็จะแตกมาแตกมาไหมแตกมาจริงนะครับผมแต่ว่ามันจะแตกออกมาไม่เยอะเพราะว่าโดนตัวห้ายี่ห้าสามสิบนะครับผมควบคุมอยู่นะครับควบคุมปริมาณในการแตกอยู่เนาะไม่ให้แตกออกมาเยอะแบบภาพที่ท่านผู้ชมเห็นก่อนหน้านี้เลยนะครับผมมันแตกออกมาจริงแต่ก็แตกออกมาน้อยนะครับผมอ่ะนั่นแหละครับผมตัวชุดสามเกลอกับตัวปุ๋ยน้ำห้ายี่ห้าสามสิบนะครับผมสองตัวนี้บวกกันลงในถังเดียวกันฉีดพ่นทุกๆห้าหรือเจ็ดวันหรือสิบวันหรือสิบห้าวันก็ได้นะครับผมฉีดทั้งใบทั้งลูกเลยนะครับทุกครั้งที่ฉีดลูกก็ฉีดไปที่ใบด้วยนะครับผมอ่ะ นั่นนะครับผมมันจะได้ทั้งลูกก็เจริญเติบโตดีติดดีไม่หลุดร่วงและใบอ่อนก็จะถูกควบคุมไม่ให้แตกออกมาเยอะได้นั่นเองนะครับผมสูตรนี้เลยนะครับอ่ะ แต่ว่า ไอตัวห้ายี่ห้าสามสิบเนี่ยนะครับผมปุ๋ยน้ำเนี่ยไม่ได้เป็นตัวช่วยเพียงอย่างเดียวนะครับไม่ใช่แบบว่า ใส่ปุ๋ยเยอะแล้วใช้ตัวปุ๋ยน้ำให้ห้ายี่ห้าสามสิบในการควบคุมอย่างเดียวก็ยังไงก็เอาไม่อยู่นะครับใบอ่อนก็แตกเยอะอยู่ดีเนาะ คือที่สวนของผมเนี่ยมันจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยแบบอลังการไม่ได้ใส่ปุ๋ยเยอะไม่ได้ใส่ปุ๋ยแยะอะไรขนาดนั้นนะครับผมในช่วงไข่ไก่เอ้ยในช่วงไข่นกกระทาหรือไข่ไก่เนี่ยผมจะใส่เพียงแค่บุญดินหรือสารปรับปรุงดินที่อัปเกรดแล้วเท่านั้นนะครับตัวปุ๋ยเนี่ยผมจะยังไม่ได้ใส่สูตรไหนเลยเนาะใส่แค่เป็นบุญดินหรือสารปรับปรุงดินที่อัปเกรดแล้วเท่านั้นนะครับผมอ่ะ ลูกเท่าไข่นกกระทาไข่ไก่ใส่ไปเลยครับบุญดินหนึ่งรอบนะครับผมอ่ะ ขนาดในการใส่นะครับก็หนึ่งหรือสองกิโลนะครับผมถ้าต้นใหญ่หน่อยก็สามกิโลนะครับเน้นไปที่หว่านให้ทั่วทรงพุ่มหว่านตั้งแต่โคนนะครับโคนต้นยันปลายใบได้เลยนะครับหว่านเหมือนหว่านแหนะครับไม่ใช่หว่านแบบโดนัทนะครับผมอ่าหว่านให้ถูกต้องนะครับ อ่าไข่ไข่นกกระทาไข่ไก่หว่านหนึ่งรอบนะครับแล้วผมจะใส่บุญดินอีกทีในช่วง ผลเท่ากระป๋องนมหรือผลอายุหกสิบวันนั่นเองครับผลเท่ากระป๋องนมหรือผลอายุหกสิบวันเนี่ยผมจะใส่อีกหนึ่งรอบก็คือตัวบุญดินนั่นเองนะครับใส่ไปเลยบุญดินนะครับแล้วหลังจากนั้น หนึ่งถึงสอง วันผมจะตามด้วยปุ๋ยนะครับอ่าปุ๋ยสิบห้า ห้า ยี่สิบนะครับผมแล้วหลังจากใส่ปุ๋ยสิบห้า ห้า สิบไปแล้วนะครับสิบวันนะครับผมจะตามด้วยปุ๋ยที่มีโพแทสเซียมสูงนะครับผมเช่น สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า สิบห้า ห้า สามสิบห้า หรือ สิบสาม หก สามสิบหก นะครับก็ทางนี้แหละครับผมอ่าก็จะเป็นการใส่ปุ๋ยอย่างต่อเนื่องเลยทุกๆสิบวันเลยนะครับอ่ายกตัวอย่างเช่นผมใส่สิบห้า ห้า ยี่สิบห้าเนาะเอ้ย อ่าโอเคสิบห้า ยี่สิบห้าก็ใส่ไปเลยครับทุกๆสิบวันทุกๆสิบวันเนาะก็อาจจะหยุดการใส่ปุ๋ยเมื่อผลทุเรียนอายุผลแปดสิบวันก็ได้หรือหนึ่งร้อยวันก็ได้นะครับถ้าท่านไหนนะครับอยากได้คุณภาพของลูกนะครับอยากได้รสชาติที่ดีนะครับก็ให้หยุดการใส่ปุ๋ยในช่วงที่ผลมีอายุแปดสิบวันนะครับแต่ถ้าท่านไหนนะครับอยากได้น้ำหนักนะครับอยากได้ขนาดเนาะก็สามารถหยุดใส่ปุ๋ยในช่วงอายุหนึ่งร้อยวันได้เลยนะครับผม หยุดการใส่ปุ๋ยแปดสิบวันได้คุณภาพเนื้อที่อร่อยนะครับหยุดการใส่ปุ๋ยหนึ่งร้อยวันได้ขนาดได้น้ำหนักนะครับผมอะไรประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับผมเอ่อไม่ว่าจะเป็นลูกอายุเท่าไหร่นะครับผมก็ยังใช้ตัวปุ๋ยน้ำนะครับห้า ยี่สิบห้า สามสิบกับตัวชุดสามเกลออยู่ล่ำไปนะครับผมแต่เมื่อผลนะครับมีอายุแปดสิบวันปุ๊บนะครับผมจะไม่ได้ใช้ไอตัวห้า ยี่สิบห้า สามสิบแล้วนะครับแต่ชุดสามเกลอยังอยู่นะครับผมจะใช้ชุดสามเกลอกับตัว สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก แทนนะครับผมก็จะได้ในส่วนของคุณภาพเนื้อที่มากขึ้นนะครับและก็ที่อร่อยขึ้นด้วยนะครับผม โอเคนี่นะครับผมอันนี้คือสูตรบำรุงของผมแค่นี้เองเลยนะครับปุ๋ยผมก็ไม่ได้ใส่เยอะนะครับแล้วก็เน้นไปที่ตัวปรับปรุงดินเป็นหลักเนาะแล้วก็ผลแปดสิบวันผมก็เติมตัวไมเนอร์สักหนึ่งรอบนะครับเพื่อว่าให้มั่นใจว่าแคลเซียมเนี่ยมีปริมาณที่มากเพียงพอแล้วก็ปรับค่า พี เอช ไม่ให้เป็นกรดมากจนเกินไปด้วยนะครับผม อ่ะอะไรประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับผมต่อมาจะเป็นเนื้อหาของการบล็อกใบนะครับ ว่าผมเนี่ยใช้สูตรอะไรบล็อกใบบ้างนะครับผมก่อนอื่นเริ่มแรกเลยนะครับ ผมให้แยกเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับว่าถ้าสวนไหนแตกใบอ่อนออกมาไม่เยอะนะครับผมแล้วต้องการจะบล็อกใบให้ใบเล็กแบบนี้นะครับผมให้ใช้สูตรตามนี้เลยนะครับผม หนึ่งเลยนะครับ ศูนย์ ห้า สิบสอง สามสิบสี่นะครับสามขีดต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับบวกกับตัวเมพิคอตคอไลหรือชื่อการค้าก็คือเมฟนั่นเองนะครับในอัตรา ห้าสิบซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับใช้สองตัวนี้เท่านั้นนะครับเมพิคอตคอไลกับ ไอตัวศูนย์ ห้า สอง สี่นะครับผมฉีดรวมกันได้เลยนะครับฉีดไปที่ใบอ่อนนะครับผมหรือว่าใบนะครับฉีดทุกๆห้าวันครั้งห้าวันครั้งจำนวนสามครั้งด้วยกันนะครับแล้วถ้าฉีดครบสามครั้งแล้วใบยังไม่กางอีกก็ให้ฉีดเป็นสี่ครั้งได้เลยนะครับผมอ่ะแล้วใบของทุกท่านเนี่ยก็จะกางเล็กแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะ อันนี้คือสูตรบล็อกใบง่ายๆของผมนะครับอ่ะ แต่ถ้าสวนไหนที่ดูเหมือนว่าใบอ่อนนั้นเนี่ยจะเหมือนจะเอาไม่อยู่แล้วใบอ่อนออกมาเยอะมากใบอ่อนออกมาแบบอลังการมากให้ใช้สูตรนี้ครับเหมือนเดิมเลยครับศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ สามขีดต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับผมแล้วก็เมพิคอตคอไลน์นะครับ แทนที่จะใช้ ห้าสิบซีซีไม่เอาเลยนะครับผมให้ใช้เป็นหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรได้เลยไม่เป็นอันตรายใดๆอย่างแน่นอนเพราะว่าสวนผมเคยลองใช้มาแล้วหลายครั้งแล้วด้วยนะครับผมไม่เป็นอันตรายแน่นอนสามารถฉีดพ่นได้นะครับอ่ะทวนกันมาอีกทีครับศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ สามขีดต่อน้ำสองร้อยลิตรอ่าเมพิคอตคอไลน์เปลี่ยนจาก ห้าสิบซีซีเป็นหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือตัว ห้า ยี่สิบห้า สามสิบ สองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับผมก็สำหรับส่วนที่เอาใบอ่อนไม่ค่อยอยู่ใบอ่อนออกมาเยอะมากนะครับให้ใช้สามตัวนี้ทวนอีกทีนะครับ เมพิคอตคอไลน์ ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า ยี่สิบห้า สามสิบนะครับผมฉีดพ่นเหมือนกันเลยครับทุกๆเอ่อห้าวันครั้งห้าวันครั้งสามครั้งเอาไม่อยู่นะครับก็จะเป็นสี่ครั้งก็ได้นะครับผมอ๋อฉีดพ่นไปเลยนะครับ เมื่อใบกลางแล้วนะครับผมให้ถอดตัวเมพิคอตคอไลน์ออกได้เลยนะครับเหลือเพียงแต่ ห้า ยี่สิบห้า สามสิบ กับตัว ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ ได้เลยนะครับผมแล้วก็บวกเข้ามาในส่วนของตัวชุดสามเกลอได้ด้วยเหมือนกันเนาะก็จะเบิ้ลโดสแคลเซียมโบรอนเป็นสองเท่าก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มโอกาสการติดได้เหมือนกันเนาะก็ ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ ห้า ยี่สิบห้า สามสิบ ชุดสามเกินเนี่ยสามารถฉีดบำรุงใบด้วยได้นะครับเพื่อให้ใบแก่เร็วได้แล้วก็ฉีดบำรุงทางลูกได้เหมือนกันนะครับไม่เป็นอันตรายใดๆเลยจะส่งผลดีอย่างดีแน่นอนนะครับผม อาจจะประมาณนี้เลยเนาะและเมื่อใบแก่แล้วนะครับเมื่อใบแก่แล้วนะครับให้ถอดตัว ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ ออกเหลือเพียงแต่ ห้า ยี่สิบห้า สามสิบ กับตัวชุดสามเกลอเท่านั้นนะครับฉีดบำรุงได้ทั้งลูกทั้งใบได้เหมือนเดิมเลยนะครับผมอะไรประมาณนี้เลยนะครับง่ายๆเลยนะครับอ่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าท่านไหนมีข้อสงสัยตรงไหนอยากจะสอบถามสามารถสอบถามได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวน้องก้องเข้ามาตอบเองนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ